สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อนนะครับผมกลับมาพบมาพ้อกับเฮาเก่าคือเดิมครับกับที่นี่วิถีชุมชนครับผม มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมา เดิน ถนนคนเดินนะครับผมหรือว่า walking street นะครับผม ที่เจริญกรุง50นะครับผมตอนนี้ผมได้ ยืนอยู่ที่ปากทางเข้านะครับผมอยู่ที่ปากซอยเจริญกรุง50นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปข้างในนะครับผมว่าเพิ่นมีสินค้าอิหยังมาขายแหน่นะครับผมเดี๋ยวก็เราก็จะเดินไปดูพร้อมๆกันนะครับผมว่า เพิ่นเอาสินค้าอิหยังมาขายแหน่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราย่างเข้าไปเบิ่งด้านในพร้อมๆกันเลยครับผม โอเคครับร้านแรกน่าจะเป็นร้านปอไก่ย่างนะครับผม เป็นไก่ย่างข้าวเหนียวนะครับผมเดี๋ยวเราย่างเข้าไปเลยครับผม อันนี้เป็นร้านขนมจีบนะครับผม เป็นร้านแรกอยู่ซ้ายมือนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราย่างไปข้างในนะครับผม เป็นร้านหนูเจี๊ยบขนมจีบนะครับผม แล้วก็ ร้านที่สองเป็นหมูทอดนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเบิ่งย่างด้านซ้ายก่อนนะครับผม อันนี้เป็นร้านขายผักนะครับผม ทางด้านนี้เป็นร้านขายผักนะครับผม เดี๋ยวสิย่างไปต่อนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราย่างต่อนะฮะ อันนี้ร้านลูกชิ้นนะครับผม ใกล้ตรุษจีนมันก็จะมีของมาขายนะครับ เดี๋ยวสิย่างไปสุดซอยนะครับผม ส่วนมากก็จะมีแต่ของกินนะครับผม อันนี้เป็นร้านลูกชิ้นนะครับผม ก็ เดี๋ยวเฮาพาย่างจนสุดซอยนะครับผม ด้านขวาก็จะมีแต่ของกินนะครับผม อันนี้เป็นของเซลล์จากโรงงานนะครับผม สินค้าคุณภาพจากโรงงานนะครับ เป็นพวกขนมนะครับผม ต่อด้วยร้าน อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผม อันนี้มีแต่แนวกินเลย อันนี้กิจหมึกย่างซอสนะครับ สาดคนหลายแห่ง
能吃吗？我是不能吃，尝尝个味道，我们俩尝个味道可以。
แล้ว อันนี้ไก่ย่างบางตาลนะครับผม เป็นไก่ย่างข้าวเหนียวนะครับเนาะ เดี๋ยวจะย่างมาหอด ถ่ายสร้อยนะครับผม อันนี้จะเป็นโรตี ร้านลูกชิ้นนะฮะ ร้านนี้จะเป็นร้านปลาโป่งนะครับผม ยิงปืนนะครับผม ยิงปืนเอาตุ๊กตาเนาะนะครับผม ตัวนี้มันหอดถ่ายสร้อยแล้วครับผม ตรงที่เขาเดินออกมาเมื่อนึงนะครับผมเนี่ยแล้วก็สิพายางกลับนะครับผม โอเคครับผมด้านนี้ก็สิเป็นด้าน ท้ายซอยนะครับผมก็สิมีร้านเสื้อผ้านะครับผมนี่ทางเข้านะครับ ทางเข้าด้านหลังนะครับผมของ Walking Street นะครับผมหรือว่าถนนคนเดินกระตุ้นเศรษฐกิจเขตบางรักนะครับผม งานเพิ่นก็มีตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 31 ครับผม 22 คือมื้อนี้นะครับผม มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับผมเพิ่นเริ่มงานนะครับ ก็ยาวไปฮอดวันที่ 31 มกราคมนะครับผม 67 นะครับผมโอเคครับท่านใดที่เบิ่งคลิปของที่นี่วิถีชุมชนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนำเด้อครับเด้อบ่ว่าสิเป็นทางเพจและทางช่อง YouTube นะครับผมกับ ที่นี่วิถีชุมชนครับผม มื้อนี้ก็เป็นมื้อเปิดงานนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราสิพาเดินกลับนะครับผมแล้วเราสิพาเบิ่งด้านซ้ายมือนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เขาย่างมามันด้านขวามือนะครับผม อันนี้นะครับผมไก่ย่างบางตาลนะครับ เราจะให้เบิ่งฮะ ส่วนมากก็จะเป็นของกินนะครับผม ของกินซะส่วนใหญ่ อันนี้ก็ร้านลูกชิ้นนะครับ อันนี้ร้านน้องอิงหมูทอดนมสดนะครับผม
อยู่กับฉันไปนาน ไปหลายๆร้านครับ ส่วนร้านนี้บอกได้เลยว่าพิเศษ
โอเคครับ ตอนนี้ก็เดินกลับนะฮะ เดินกลับมาถึงปากทางเข้าเมื่อกี้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงสิพอไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ก็เดินกลับบ้านครับผม โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามและการรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ